สื่อเจ้าดังรายงาน บรูโน่ แฟร์นันเดส จะยังคงอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป หลังเจ้าตัวคุยกับทางสโมสรเรียบร้อยแล้ว ข่าวกีฬาวันนี้รายงานว่า บรูโน่ แฟร์นันเดส กองกลางทีมชาติโปรตุเกส ยืนยันว่าจะยังคงอยู่ค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป หลังจากได้มีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารของปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า บรูโน่อาจตัดสินใจย้ายทีมหลังจบการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 เนื่องจากไม่มั่นใจในทิศทางของสโมสร แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในรายชื่อนักเตะที่แมนยูต้องการปล่อยตัวออกจากทีม บรูโน่ต้องการความชัดเจน และต้องการเห็นความทะเยอทะยานของสโมสร หากเขาไม่พอใจในแนวทาง หรือหากมีข้อเสนอมหาศาลเข้ามา เขาก็อาจพิจารณาอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บรูโน่ได้พูดคุยกับบอร์ดบริหารของสโมสร ซึ่งแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าต้องการให้มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสอยู่กับทีมต่อไป และบรูโน่เองก็ยังต้องการที่จะต่อสู้กับทีมต่อไปอีกด้วย ในการพูดคุยครั้งนี้ บรูโน่และเอเย่นของเขาได้พบกับบอร์ดบริหาร นำโดยเซอร์เดฟ เบรลฟอร์ด เจสัน วิลค็อก และแมตต์ ฮาร์กรีฟ ที่สนามฝึกซ้อมแคริงตัน โดยบอร์ดบริหารเน้นย้ำว่ากลุ่มเอนีออสตั้งใจให้บรูโน่เป็นศูนย์กลางของทีม เพื่อพาปีศาจแดงกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง บรูโน่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมแมนยูในเดือนมกราคม 2020 โดยสัญญาของเขาจะหมดลงในปี 2026 แต่แมนยูก็มีออปชั่นขยายสัญญาออกไปได้อีก 12 เดือน